ปลาครับ มาจับสระนะครับ สระน้ำแห้งครับ จับปลาครับ โอ้ย โอ้ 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 ปลาครับ ปลา ปลา โอ้ โอ้ เยอะมากเลยครับ สุดยอดครับปลา ปลาเยอะครับ ปลา ปลา จับปลาครับ จับปลา ดูก่อนครับ โอ้ ฮะ เออ โอ้